พูดเลยพูดเลยพูดเลย
บอกว่ากูคืออาชีวะ ไม่ปะทะไร้เหลี่ยมครู อยากบอกให้รับรู้ อย่าทำให้กูตกใจ นะครับ เพราะอะไรครับ
ไม่เอาเนื้อเลย
ผมกินครับกินเยอะกินข้าวกินปลาเยอะครับ
ทุกคนรอนะรอรอ
อะไรเอ่ย
ไปคอสต้าครับไปคอสต้าครับ
คอซ่าจะมาสวนนี้นะครับมาเลย3 2สวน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 ขึ้นมาสวนขึ้นมา ตีร้อยตีร้อยสวนสวนขึ้นมาสวนขึ้มาสวนขึ้นมา สวยผมมีทีนึงผมมีทีนึง ต่อนะใครจะจับรับ บอกกูสู้สามบอลกูสู้สามบอล โอ้ยสวยมากแต่พอว่าไม่รู้ สวยครับ จับได้10 บาทจับได้10 บาทคนนี้จับได้10 บาทไม่ได้เยอะรันเลยเลย เฮ้ยสีเหลือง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 กระเด็นกระเด็นกระเด็น เอาเสาเอาเสาไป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 เอาเสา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  เอาเสาเอาเสาเดินเสาเดินเสา เอาเสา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 หิวหิวเสาอีกหนึ่ง หิวเสาอีกหนึ่ง เอาเสาเอาเสาเอาเสา ไอ้เหี้ยถอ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 ย นะ เป็นคลิปที่ตอบเป็นปะ ตกตายอ่ะพี่ เสียใจมาก รอด้วยนะครับรอด้วยนะครับ
มองมันขึ้นออฟโรดอยู่นะมันขึ้นอยู่ ตะวันออก
ใครกันพี่ผู้สอบมานะรอนะรอนะไม่ต้องรีบเลยนะไม่ต้องรีบเลยนะ stand by ไว้ stand by ดู stand by ไว้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบ้านมัน ทำได้เว้ยทำได้เว้ย เราแค่ต้อง steal ที่แม่งรอนะพี่ดูนะครับเราแค่ต้อง steal รอไว้นะรอไว้นะแต่รอไว้นะ
สวยจับตรงสีส้ม
กันได้พี่ผู้สอบมากันได้พี่ผู้สอบมา ผมให้คนเดียวผมให้คนเดียว ผมเกิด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  ผมลงให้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 
เขาเหลือลึกเลย
ลงให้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  เอาสิจบ เอาสิจบเล่นมันเล่นมัน เล่นสองสิเล่นมัน
สวยมากโอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่พอ บอกได้โอเค ดิเซนเอาไว้ไอ้นี่ เข้าไปตัวตบเข้าไปตัวตบเข้าไปแย่ตัวตบพี่ตบ มาตบพี่แม่งแต่ตัวนี้พี่ขาตัวหมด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 ดีดีดีครับพี่ ใครเจ็บพี่เจ็บตัวครับหก แจ้งคนได้ทำแจ้งคนได้แจ้งคนสองมาแจ้งคนสองมาแจ้งคนสองมา ลูกดันสู้ออกไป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 ผมจะไปผมจะไป เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดันรอบเสาดันเสาดันเสาไป ผู้สองมาที่ผู้สองมารอนะ พี่กับผู้สองพี่กับผู้สอง
เกิดพร้อมนะครับ
รอนะครับพี่รอ
เหลือเวลาอีก3 นาทีสำหรับเป้าสุดท้ายนะ
ไอ้เหี้ยบอลแม่ง steal อีกแล้วไอ้เหี้ย
พี่ปูแม่งต่อสายตรงแบบ
เมื่อกี้ใครล้างเสาได้
หัวทิ่มหัวทิ่ม
อีกแล้วเหรอ